ทักทายสวัสดีครับผมวันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผมพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผมเข้าสวนนะครับผมสวนหมักพริกนะครับผมกำลังงามนะครับผม กำลังงามกำลังออกดอกนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผม หมากพริกนะครับผมพริกของคุณแม่ปีนี้นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมคุณแม่ปลูกเป็นแถวไปอย่างนี้เลยนะครับผม ปลูกเป็นแถวนะครับผมตอนนี้คุณแม่กำลัง รดน้ำนะครับผม รดน้ำพริกนะครับผม มีพริกแล้วก็ ข้าวโพดด้วยนะครับผมปลูกเจมๆกันไปนะครับผม ปีนี้ผลผลิตถือว่าพอใจนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผม พริกก็งาม ข้าวโพดก็งามเหมือนกันนะครับผม อีกประมาณกลางเดือนหน้านะครับผม ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับผม พริกนะครับผมตอนนี้กำลังออกดอกนะครับผม นี่ สวยงามทั้งนั้นเลยเป็นพริกสามเดือนนะครับผม ปลูกสามเดือนก็ได้เก็บผลผลิตนะครับผม ตอนนี้กำลังงามนะครับผม สวยงามนะครับพริกปีนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นหมากแล้วจะจะดก ขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นดอกนะครับผมดอกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมคุณแม่ปลูกปีนี้น่าจะประมาณห้าร้อยกว่าต้นนะครับผมพริกนะครับผม ตอนนี้กำลังออกดอกเป็นหมากเลยนะครับผม นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมช่วงนี้พริกกำลังงามนะครับผมเดินไปเดินมาก็เป็นตาสะออนนะครับผมพริกงามๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ปีนี้พริกงามจริงๆนะครับผมนี่เวลาเก็บต้องจ้างคนเก็บนะครับผมนี่ เพราะว่าพริกเยอะครับปีนี้นะครับผม ต้องจ้างคนเก็บนะครับแล้วอยู่บ้านนอกขอกนาครับไม่มีอะไรทำก็ปลูกพริกนะครับผม ปลูกพริกขายนะครับผมสวยๆตอนนี้พริกนะครับผมสวยงามไหมเพื่อนๆพริกนะครับผมปีนี้พริกงามจริงๆนะครับผมเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินชมสวนนะครับผม ชมสวนพริกนะครับผมนี่ ผักกาดนะครับผมผักกาดขาวนะครับผมหรือว่ากวางตุ้งนะครับผม กำลังออกดอกสวยๆนะครับผมอยู่สวนของคุณแม่มีครบเลยนะครับผมผักสวนครัวนะครับผม มีครบทุกอย่างเลยนะครับผม มีทั้งหอกทั้งหอกทั้งหอมนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมผลผลิตปีนี้ น่าพอใจนะครับผมนี่อันนี้หอมป้อมนะครับผมกำลังออกดอกสวยๆเลยนะครับผมเดินมาถึงจุดนี้นะครับผมนี่พริกยิ่งสวยนะครับผมยิ่งงามนะครับผม อันนี้น่าจะปลูกทีเกินไปนะครับผม ปลูกทีเกินไปมันก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวตอนมันออกหมากเยอะๆนะครับผมเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับผมอันนี้เป็น กระเทียมหรือว่าผักหอมแดงนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้มะเขือนะครับผม มีครบทุกอย่างนะครับผมข้าวโพดนะครับข้าวโพดปีนี้ก็งามจริงๆเลยนะครับผมนี่ปลูกเป็นแถวอย่างนี้เลยนะครับผมปลูกตามแถวคันนานะครับผมแล้วก็มีพริกนะครับพริกผักกาดนะครับมีฮอตถั่วนะครับผมถั่วผักยาวแจมมาด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะออกมานะครับถั่วผักยาวนะครับผม อันนี้ภาพมุมไกลหน่อยนะครับผมมามุมนี้ก็สวยนะครับผม มีดอกไม้ด้วยนะครับผมปลูกประดับนะครับ ดอกไม้ก็สวยนะครับผมนี่กำลังออกดอกนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมมีดอกดาวเรืองนะครับผมกำลังออกดอกนะครับ สวยๆนะครับผมเดินมาด้านนี้นะครับผม สวยงามนะครับผมมีผักหอมป้อมนะครับผมนี่ออกดอกหรือว่าผักชีลาวนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วนมองไปมุมนั้นนะครับผมเป็นอีกของเจ้าหนึ่งนะครับผม อันนี้อีกของเจ้าหนึ่งนะครับผมพริกนะครับผม พริกของ คุณแม่ก็เยอะนะครับผมของอีกเจ้าหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับผมสวยๆนะครับผม นู่นปลูกเต็มไปหมดเลยนะครับผม สวนพริกนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมวันนี้บ่าว วร ชัยราชพาเพื่อนๆมาชมพริกนะครับผมพริกของคุณแม่นะครับผมสวยๆนะครับผม วันนี้บ่าว วร ชัยราชเป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆครับ